สวัสดีค่ะ คุณแม่ขา Ninny Sweden นะคะ เข้าป่าสำรวจเห็ดค่ะ อีกแล้ว อากาศดีๆวันนี้ ไม่รู้จะมีเห็ดหรือเปล่า จะเดินไปเรื่อยๆอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เห็ดน้ำหมาก นี่ แต่เห็ดน้ำหมากอาจจะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยกล้ากินอ่ะ ก็ยังแบบ ไม่ไม่ค่อยสันทัดนี่ สวยจังเลยอ่ะ จะดูคายุหวายไม่รู้จะเจอไหม อากาศดีๆวันนี้ เห็นไหม น่ารัก ไปค่ะ ไปดูกันคุณสานำไปแล้ว โอ้ยเจอแล้วนี่ ปกติแถวๆนี้มันก็จะเจอเห็ด เห็ดผึ้งเลือดด้วยนะ เดี๋ยวจะไปเดินดูด้วยว่าจะมีไหม คือเจอหลายดอกแล้วคือเห็ด เห็ดน้ำหมาก เนี่ย สีแดงแดงเห็นไหมนี่ค่ะ นี่ ตัวทากก็มากินไปละ ตามคุณแม่ขามาค่ะ ไปดูกันซิว่ามันจะมีเห็ดไหม แต่เห็ดผึ้งเลือดเนี่ย ชอบนะคะ แกงแกงป่าเห็ดผึ้งเลือดอ่ะจะอร่อย ชอบมากกว่าเห็ดคายุหวาน คายุหวานมันจะเป็นเมือกเมือกแต่เห็ดผึ้งเลือดอ่ะมันไม่เป็นเมือกค่ะ นี่ เจอแต่เห็ดน้ำหมาก ดูดิ น่ารักเห็นไหมคะ คือทางนี้เห็ดเพิ่งจะเริ่มมาแล้วค่ะ ไปกัน เพราะวันนี้ป่า สวยมาก เห็ดอะไรอะดำปีเลย เห็นไหม ดำปีเลย มีไปยันนู่นเลยค่ะ ยอด นู่นมีไปยัน ยอดมันเป็นไอ้นี่ค่ะ ต้นไม้ที่ตายแล้ว ไปค่ะ ตามมาค่ะ เห็นไหมป่าเขาน่าเดินมากเลย สวยงาม คือถ้าป่าแบบเนี้ย คายุหวานจะเยอะค่ะ แต่ตอนนี้ไม่เจอเลยค่ะสักดอก เจอแต่เห็ดน้ำหมาก คายุหวานอยู่ไหนหนอ มีมั่งไหม อื้อหือ น้ำหมากลูกแม่เยอะแยะไปหมด อืม ดูค่ะ นี่ เห็นไหม เห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆ เคยกินเหมือนกันนะ มันอร่อยดี มันแบบมันกรึบๆดี ไปต่อไปต่อ นี่เดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยกำลังผุดขึ้นมาดำเชียวนะ นี่ เห็นไหม ขามันจะแบบ อ้วนน่ารักมากเลยเนี่ย เนื้อแน่นๆ แต่ลิ้นไม่เอา ลิ้นจะหา เห็ดผึ้งเลือดกับคายุหวานเผื่อมันจะมี มีไหมเนาะ เดินต่อไป เผื่อจะเจอสักดอกสองดอก ถ้าไม่เจอเดี๋ยวค่อยมาใหม่ รอฝนตกหลายๆวันก่อนแล้วค่อยมาใหม่ ถ้าไม่เจอเห็ดก็ดูธรรมชาติไปค่ะ สวยงามมาก คือมันเขียวชอุ่มแล้วก็ใบไม้แห้ง ก็คือมันเดินง่าย อากาศก็ดีด้วย ไปต่อค่ะ ก็ได้ปลาไม่ได้ เจอแล้วเห็นหนึ่งดอก มันกำลังเพิ่งออก อันนี้มัน ถุงมือก็ไม่ใส่ ขาวจั๊ว ขาวจั๊วมากๆ อันนี้มัน เห็ดอะไรนะ มันกินได้หรือเปล่านะ จำไม่ได้ละ มันแบบว่า ที่เอามาทำต้มยำอ่ะ มันชื่อเห็ดอะไรนะ ลืมลืมลืม นึกก่อน นึกก่อน เห็ดปลวกค่ะ เห็ดปลวก เพราะเคยมาเก็บนะตรงเนี้ย มัน มัน มันขึ้นแค่ดอกเดียวเองเหรอเนี่ย ยังไม่เอา อยากจะบอกว่าเห็ดปลวกนี่คือเอาไปต้มยำ แล้วก็ต้มไอ้นี่นะคะ อร่อยมาก อ่า ต้มน้ำปลาค่ะ อร่อยมาก อยากเจออีกแบบเป็นกลุ่มๆ เหมือนปีที่แล้วคือเยอะมาก เอาไปลวกใส่ช่องฟิตไว้นะคะ แล้วเวลาหิวๆเนาะ คือมีแค่ อ่า เห็ดปลวกเอามาต้มยำ หรือไม่ก็เอามาต้มน้ำปลาหอมๆนะ อร่อยมากเลยอ่ะ ฝนไม่ตกไง เห็ดก็เลยยังไม่ค่อยขึ้น ปกติตรงเนี้ยข้าง ข้าง เอ่อ ทะเลสาบเนี่ยมันจะมีเห็ด คันตาแลนอยู่แถวๆนี้แหละ แต่ว่ามันยังไม่มาค่ะ ที่อื่นเขาก็มีกันแล้วนะ แต่ทางตอนใต้นี้ยังไม่ขึ้น เพราะฝนมันไม่ตก ดู ลมแรงนิดนึง อากาศดีดี ดูค่ะ นี่เห็นไหมทะเลสาบสวยไหม คืออากาศแบบดีมาก ย้อนแสงหน่อยนะคะ พอดีอยู่ข้างบน ไปดูซิว่ามีบลูเบอร์รี่เยอะไหม อุ้ยบลูเบอร์รี่เยอะอยู่นะ บลูแบร์ ทิตา อันนี้ต้นบลูเบอร์รี่ค่ะ เดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหน ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ลูกเล็กนี่
Varsågod.
โอ้ทากว้าวทิตา
Mm.
นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม เห็นไหม ลูกบลูเบอร์รี่ค่ะ Kan du plocka เออ kan du hämta Jag ska visa แฟนเพจทิตา ดูค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเราก็จะเก็บจากต้นมันเลยอืม
Ja, det här.
ยะอะ เห็นไหมคะเพื่อนนี่ ถ้ามีที่ช้อนนะมันจะคือมันจะช้อนได้ง่ายมาก เห็นไหม นี่เห็นไหมดูใต้ต้นนี่ ดูค่ะ ก็เยอะอยู่นะ บางลูกก็มันก็จะใหญ่นะคะ เห็ดไม่เจอ เก็บบลูเบอร์รี่ คือเห็ดเจอน้อยมาก ดอกสองดอกคงจะเอาไปแกงไม่ไหว เดี๋ยวกินไม่หมด นี่เห็นไหมคะ อืมหวานเจี๊ยบเลยอ่ะ ปกติบางทีก็เจอเปรี้ยวๆ อืมไปดูคุณสาเก็บ อืมอร่อยอ่ะ Det är söt.
Ja, jättegoda.
อืม อืมตรงนี้เยอะค่ะเพื่อน อืม Jättemånga ดูค่ะเพื่อน นี่นี่เห็นไหม มึงเห็นไหมคะเดี๋ยวกลับต้นให้ดู เห็นไหมมันเยอะมากเลยนี่เห็นไหมคะ เห็นไหมเนี่ย บางคนเขาเก็บเป็นแบบกระป๋องกระป๋องเลยนะ ถ้าแบบมันเยอะๆนะ เห็นไหม คือวิตามินสูงมาก ไม่ค่อยได้เอาแบบ ที่ช้อนมาพกมาด้วยเลย นี่ คือเยอะมากค่ะนี่ เห็นไหมนี่ แหวกทีนึง เห็นไหม ใต้ต้นนี่เห็นไหมคะ เยอะเลยอ่ะ นี่เห็นไหม อร่อยมาก อืม มาข้างในก็เยอะ อืม เยอะๆ อันนี้คือเป็นดงบลูเบอรี่หมดเลย ที่เห็นนี่แหละ โอ้ยเยอะแต่มองไอศกรีม เนี่ยค่ะเป็นดงบลูเบอรี่หมดเลย อาจจะย้อนแสงหน่อยนะคะ ก็เยอะนะ เห็นไหมนี่ ตรงนี้ก็เยอะเห็นไหมคะนี่ เห็นไหม เยอะนะ เห็นไหมคะ นู่นลูกจะใหญ่ๆหน่อยนะ โอ้ยเยอะแต่มองอะทิตา
Mm.
อุ้ยย้อนแสงค่ะ เดี๋ยว
Jag kommer här och plocka ta med den.
อืม ใครอยากดูมาช้อนบลูเบอรี่ เออไม่ใช่ เออบลูเบอรี่ใช่ค่ะ อืมอร่อยอ่ะ หวานเจี๊ยบเลย นี่เพื่อนๆ อืม อืม เด็ดแอสโซ
Mm. Det är den. Behöver inte ha socker.
อืม เพลินเลยค่ะ เด็ดบลูเบอรี่เพลินเลย เดี๋ยวค่อยไปดูเห็ดต่อ เห็นไหม ใต้ต้นเนี่ยมันจะเยอะ คือมันซ่อนอยู่ใต้ใบค่ะ เห็นไหม อร่อยด้วยอ่ะ แล้วคือมันแบบว่า มันก็กินได้เลย ไม่ได้แบบสกปรก อืม นี่นี่เยอะๆเลยนี่ เห็นไหมนี่ นี่เห็นไหม เห็นไหมเยอะแยะเลยนี่ เห็นไหม คือเด็ดแล้วก็ใส่ปากเลยนะคะ ไม่ต้องล้างค่ะ ไม่สกปรก ไม่ได้มีฝุ่นไม่ได้อะไร เห็นไหม อร่อยอร่อย อืม อืม อร่อย ไม่ลงมันเลยนะเนี่ย อือหือ อืม อืม เห็นไหม อืม ดูค่ะ ถ้าเกิดใช้ที่ช้อนนะ มันจะแบบช้อนได้หมดเลยเนี่ย คือถ้าเด็ดนะมันจะช้า เห็นไหมนี่ เยอะ Jättemycket นี่ อร่อยอร่อย ดูสิ อืม กินไปพูดไปขอโทษนะคะ มันอร่อยจริงๆอะ มันหวาน นี่ คือช่วงนี้จะหายไปนะคะ ยุ่งๆหน่อยเพราะว่าไปทำสบู่ออร์แกนิกขาย สบู่ลินจะผสม ทองคำแท้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ ทองแท้ๆเลยค่ะ มีใบเซอร์รับประกันด้วย ก็เลยจะยุ่งหน่อยไม่ได้ค่อยมาถ่ายคลิปเลย อือหือ อือหือ ดูสิ ดูเพื่อนๆ คือมันเยอะจริงๆไอ้จริง เอสเก่งเยอะแต่มองอะฮะ คือมันเยอะอะ มันเยอะจริงๆอะ ลืมเห็ดเลย คือแล้วมันหวานด้วยไง บางทีก็เจอเปรี้ยวไง อุ้ยดูดิ ดูดิ ดูดิ เนี่ยมันเยอะอะ แต่วันนี้สงสัยจะไม่เจอเห็ดแน่เลยอะ เดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ตามคุณแม่ขามานะ นี่ให้ดู เห็นไหมนั่น คือไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนาะ มันย้อนแสง คือแต่บลูเบอร์รี่อะ ถ้าคือ คือถ้านั่งอยู่ตรงนี้คือมันเห็นเยอะมากไง นี่เห็นไหม โอ้โหแบบ คือเยอะอะ จะยี่สิบนาทีแล้ว นี่เห็นไหม ดียังไงไปเจอกันคลิปหน้านะคะ คิดถึงทุกคนเลยนะคะ บายบาย จุ๊บจุ๊บค่ะ วันนี้ไม่เจอเห็ดนะ เห็นไหมนี่ แน่นมาก